Portfolio นะคะนี่ก็ทำไปห้าแฟ้มนะคะตอนนั้นนอกจากแผนการสอนแล้วนะคะเพื่อนๆจะต้องมีใบงานใบความรู้ไม่ว่าเขาจะถามอะไรมาสตินะคะทุกคนตอบไปให้ตรงประเด็นที่สุดนะคะ Hi Hi สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง KruNan Story อยู่กับคุณครูนันนี่ใน Follow Me ตามติดชีวิตครูตุ๊ดนะคะวันนี้นะคะนันนี่นะคะก็กลับมาพร้อมกับคลิปที่มีชื่อว่าการเตรียมตัวสอบภาคคอนั้นจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะเดี๋ยวเรามารับชมกันในคลิปนี้เลยค่ะแต่ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับช่องครูนันด้วยนะคะเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากคุณครูนันนี่นั่นเองค่ะเนื่องจากว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงของการประกาศผลภาคกและภาคขอไปแล้วนะคะซึ่งช่วงต่อไปที่จะเข้าสู่ช่วงของการสอบภาคคอนั่นเองค่ะเนื่องจากนี้เป็นวันจันทร์ด้วยนะนี่ก็เลยถือโอกาสการใส่ชุดกากีเนี่ยนะคะมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะคะที่กำลังสู้อยู่ในตอนนี้นะคะยังไงก็เต็มที่นะคะเพื่อนๆเรากลับมาในเรื่องของเราค่ะการเตรียมตัวในการสอบสัมภาษณ์ภาคคอนะคะการเตรียมเอกสารหรือว่าการเตรียมสิ่งต่างๆที่จะนำไปสอบสัมภาษณ์ภาคคอเนี่ยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับที่หนึ่งนะคะที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะคะก็คือแผนการสอนนั่นเองนะคะซึ่งแผนการสอนนี้นะคะที่เราเตรียมไปเนี่ยให้ตรงกับชั้นที่เราระบุในใบสมัครเนี่ยชั้นไหนเราก็ทำแผนการสอนของชั้นนั้นแล้วก็ทำที่ตรงกับเนื้อหาวิชาเอกที่เราเป็นครูผู้สอนนั่นเองนะคะซึ่งบทบาทที่จะสอนในห้องเรียนนะคะก็จะใช้เนื้อหาหรือว่าใช้เรื่องราวที่เราจะสอนเนี่ยจากแผนการสอนตัวนี้นั่นเองนะคะซึ่งแผนการสอนนี้ก็สามารถทำได้ทั่วไปเลยหลักๆก็จะมีพวก คำอธิบายรายวิชาตัวชี้วัดอะไรอย่างนี้นะคะเราก็ไปดูนะคะว่ามันมันเอกของเราเนี่ยมันมีคำอธิบายรายวิชายังไงบ้างเนื้อหาอะไรบ้างนะคะสาระสำคัญเอ่ยขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุปนะคะแบบประเมินของการแผนของการทำแผนการสอนการสอนครั้งนั้นบันทึกหลังสอนก็ต้องมีนะคะแล้วก็ใบงานใบความรู้นะคะสไลด์เนื้อหาต่างๆแล้วก็เราจะต้องเตรียมไปด้วยนะคะเพื่อที่จะนำไปเป็นสื่อการสอนหรือว่าสอบสอนในวันนั้นนะคะซึ่งสื่อการสอนเนี้ยจะต้องให้ตรงกับเนื้อเรื่องที่เราเลือกมาสอนด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุปเนี่ยเราก็ต้องวางแผนนะคะว่าเราจะสอนยังไงหรือว่าเนื้อหาขั้นนำเราจะใช้อะไรบ้างเราจะใช้เป็นเกมในรูปแบบไหนที่จะนำเด็กเข้าสู่บทเรียนอาจจะไม่ใช่เกมก็ได้หรืออาจจะเป็นกิจกรรมที่ทำแล้วน่าสนใจแล้วก็เป็นการดึงสติหรือว่าดึงให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าเข้าสู่บทเรียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะตรงส่วนนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆนะคะว่าจะถนัดในในรูปแบบไหนอาจจะเป็นเกมการตอบคำถามหรืออะไรอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่อนๆอาจจะนำเทคนิคเหล่านี้นะคะมาใช้ในขั้นของขั้นนำของการก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่ขั้นสอนได้นะคะซึ่งพอปุ๊บขั้นสอนปุ๊บเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอากิจกรรมนะคะมาทำให้กับเด็กๆได้นั่นเองนะคะแล้วก็มีขั้นสรุปด้วยนะคะอันนี้สำคัญเลยที่สำคัญเลยนะคะแผนการสอนเนี่ยนะคะห้ามใช้แผนที่ไม่ได้ตรงกับชั้นที่เราสมัครไปนะคะอย่างเช่นถ้าเราสมัครมสามเราก็ต้องใช้แผนการสอนของระดับชั้นมสามในการสอบสอนด้วยนะคะห้ามใช้ แผนการสอนที่เป็นระดับชั้นอื่นที่นอกเหนือจากที่เราระบุลงในใบสมัครนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ อันนี้เตือนแล้วนะคะ ห้ามใช้เด็ดขาดต้องใช้ให้ตรงกับที่เราลงในใบสมัครนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีเวลาไม่พอมีเวลาที่แบบอีกนิดเดียวก็คือจะหมดเวลาและแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้ได้อย่างเช่นอ่ะโอเคงั้นเด็กๆคะจะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวกันต่อเก็บของให้เรียบร้อยเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะคะเรามาต่อกันในคาบหน้านะคะมีเวลาเพียงแค่ยี่สิบห้านาทีเท่านั้นในการสอบสอนนะคะใช้ให้คุ้มค่าแล้วก็วางแผนจัดลำดับให้ดีค่ะว่าเราจะขั้นนำเราจะกี่นาทีขั้นสอนเราจะกี่นาทีแล้วก็ขั้นสรุปกี่นาทีอันนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราบริหารพวกสามช่วงเวลานี้ได้นะคะสามารถใช้เวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะจัดสรรและบริหารเวลาให้ดีนะคะ ต่อมานะคะถ้าเป็นในส่วนของ portfolio นะคะอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะคะเพราะว่า portfolio นี่คะจะเป็นตัวบอกว่าเราเนี่ยทำอะไรมาบ้างนะคะกิจกรรมไหนที่คิดว่าเป็นสิ่งที่แบบเป็นกิจกรรมเด่นๆของเรานะคะเราก็เอามาใส่ใน portfolio ให้หมดเลยนะคะซึ่งกิจกรรมของ portfolio ที่เราควรจะใส่นะคะอันดับแรกก็จะมีพวกประวัติส่วนตัวนะคะที่บอกว่าเราเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอยู่ที่ไหนเป็นลูกเต้าเหล่าใครอะไรนะคะช่องทางของการติดต่อภูมิลำเนาอยู่ที่ไหนนะคะเราก็ใส่ใน portfolio ด้วยนะคะแล้วก็สองนะคะก็คือเป็นพวกทักษะการทำงานของเราที่เราเคยผ่านประสบการณ์ต่างๆอย่างเช่นพวกการฝึกสอนการไปทำงานต่างๆการสังเกตการสอนอะไรเนี่ยเราก็เอามาใส่ได้นะคะในใน portfolio อันนี้นะคะต่อมานะคะก็จะเป็นในเรื่องของทักษะในการทำงานทางด้านต่างๆอย่างเช่นด้านคอมพิวเตอร์เอ่ยด้านการใช้โปรแกรมต่างๆตัดต่อวิดีโอการใช้ PowerPoint หรือการทำสไลด์การสอนหรือการตัดต่อคลิปการสอนที่มีประสิทธิภาพลง YouTube YouTube อะไรนี้ก็ว่าไปทักษะต่างๆที่เรามีอย่างเช่นวาดภาพเต้นรำก็คือเป็นทักษะของเราหมดเลยนะคะเราก็จะสามารถนำมาใส่ในพวกที่เป็นทางด้านทักษะของเราได้นะคะต่อมานะคะเรื่องราวหรือว่ารางวัลที่เราภาคภูมิใจจากการที่เราไปทำกิจกรรมต่างๆหรือว่าอาจจะได้รับเกียรติบัตรที่ดีต่อใจของเราหรือว่าเป็นกิจกรรมที่คิดว่าพีคสำหรับเราเนี่ยนะคะเราก็สามารถที่จะเอามาใส่ใน portfolio อันนี้ได้นะคะต่อมานะคะก็คือเป็นเรื่องของประสบการณ์ในด้านของการทำงานหรือว่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เราได้ทำมาอย่างเช่นเราไปฝึกสอนของมสามเราทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับมสามมาบ้างนะคะเราก็เอามาใส่ได้หมดเลยพวกกิจกรรมมหาวิทยาลัยกิจกรรมตอนที่เราทำตอนที่เราอยู่มหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะอย่างเช่นพวกกิจกรรมเกี่ยวกับนักศึกษาตัวอย่างเกี่ยวกับสโมสรนักศึกษาหรือเกี่ยวกับ ค่ายอาสาต่างๆเนี่ยเราก็สามารถนำมาใช้ประกอบกับการใส่ใน portfolio อันนี้ได้ด้วยนะคะอันนี้นะคะอาจจะมันไม่มีแบบตายตัวแต่ว่าให้เราแบบใส่ในสิ่งที่เราเคยทำมานะคะให้กับท่านคณะกรรมการได้รับชมผ่าน portfolio ที่เราใส่ไปนะคะส่วนแผ่นพับนะคะอาจจะเป็นแผ่น แผ่นที่คิดว่าเป็นแผ่นเล็กๆนะคะก็คือเป็น เอ สี่ พับๆสาม สามพับเนี่ยนะคะก็คือเราจะใช้ใช้ใช้เนื้อที่ตรงนี้ได้ประมาณหกหน้าเราก็ใส่กิจกรรมพวกพวกข้อมูลส่วนตัวหรือว่าพวกเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของเรานะคะแล้วก็ใส่เกี่ยวกับประสบการณ์ทำงานทักษะอะไรต่างๆคือเราจะย่อยมาจากเล่มเล่มตัว portfolio เล่มใหญ่อีกหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็เลือกเฉพาะกิจกรรมที่เด่นจริงๆของเราเนี่ยมาใส่ในตัวแผ่นพับของเรานะคะ ก่อนอื่นนะเขาก็จะสัมภาษณ์เราก่อนสัมภาษณ์สอบถามว่าคุณชื่ออะไรมาจากไหนอยู่ที่ไหนทำอะไรมาก่อนเนี่ยเขาก็จะมีแบบพวกคำถาม basic นะคะแล้วก็พวกคำถามเกี่ยวกับ ห้องเรียนนะคะว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้นะคะเราจะมีการแก้ไขปัญหายังไงนะคะว่าอย่างเช่นสมมุติ เด็กไม่เข้าเรียนเนี่ยเราจะมีวิธีการที่จะเตรียมให้เด็กเนี่ยเข้ามาเรียนหรือว่าตามให้เขาเนี่ยเข้ามาเรียนกับเราเนี่ยเราจะมีวิธีการในการจัดการยังไงนะคะหรือว่าอีกคำถามนึงที่หินที่เคยเจอก็คือการที่เป็น แอล จี บี ที อย่างนี้นะคะถ้าเกิดเด็กไม่ยอมรับเนี่ยเราจะมีการวิธีแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงให้เขาให้เขาพร้อมที่จะยอมรับและพร้อมที่จะเรียนรู้กับเราอันนี้ก็รู้สึกว่าหินมากที่เจอตอนนั้นนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราใช้ความเป็นตัวเองนี่แหละค่ะแล้วก็ใช้ความจริงใจในการตอบคำถามเหล่านี้ไปนะคะพยายามตอบให้ครอบคลุมที่สุดเท่ากับคำถามที่เราได้รับมานะคะแต่ถ้าเกิดได้รับเกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับพวกการทำแผนการสอนหรือว่าตัวชี้วัดอะไรต่างๆเนี่ยก็ให้เราไปดูมานะคะว่าเกี่ยวกับเนื้อหาของเราเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ปัญหาเกี่ยวกับตัวการสอนของเรายังไงเนี่ยก็ควรจะศึกษาแล้วก็ควรที่จะอ่านมาสักหน่อยนึงก็ยังดีเผื่อที่จะเป็นคลังความรู้ที่จะสามารถไปตอบคำถามให้กับท่านคณะกรรมการได้นั่นเองนะคะหลังจากที่เราเข้าไปในห้องแล้วนะคะเราก็จะเห็นท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะนั่งอยู่ข้างหน้าค่ะเราก็เข้าไปใช่ไหมเขาก็จะให้เวลาในการเตรียมสไลด์เตรียมอะไรการสอนไปเนี่ยเราก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยแล้วพอเสร็จปุ๊บเขาก็จะเริ่มจับเวลาแล้วก็ให้เราเนี่ยสอบสัมภาษณ์นะคะเขาก็จะถามว่าเป็นใครมาจากไหนชื่ออะไรเป็นลูกเต้าเหล่าใครเรียนที่ไหนจบอะไรมาอะไรเนี่ยคะประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยมีอะไรมาบ้างนะคะถ้าเกิดเขาถามเรามาเนี่ยเราก็ตอบคำถามจากสิ่งที่เขาถามเนี่ยให้เต็มที่สิ่งที่เราต้องมีเลยคำว่า สตินะคะทุกคนสตินะคะไม่ว่าเขาจะถามอะไรมาโยนคำถามอะไรมาตั้งสตินะคะรวบรวมความคิดแล้วก็ตอบไปให้ตรงประเด็นที่สุดนะคะนั่นนี่คิดว่าทุกคนทำได้แน่นอนค่ะขอแค่มีสติตัวนี้เลยค่ะ I have สติตัวนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าเกณฑ์ของแต่ละที่เนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าวันที่เขาประกาศให้เราสอบสัมภาษณ์ภาคคอเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างอันนี้เราต้องดูว่าแต่ละที่เนี่ยมันมีกำหนดมาอย่างไรนะคะเราก็ไปดูมานะคะอย่างเช่นถ้าเป็นเหมือนของลพบุรีในรอบที่นันนี่สอบมานี่นะคะเขาให้นันนี่เนี่ยเตรียมพวกแผนการสอนแล้วก็เตรียม portfolio ที่พอดีกับท่านคณะกรรมการตอนนั้นก็คือท่านคณะกรรมการห้าท่านนะคะนันนี่ก็ทำไปเลยห้าแฟ้มแล้วก็ทำแผ่นพับประกอบไปด้วยนะคะบางท่านอาจจะไม่ได้เปิด portfolio ของเราทุกท่านใช่ไหมคะเราก็ทำแผ่นพับนี่แหละค่ะไปเพื่อที่จะให้เขาได้ ร่นระยะเวลาในการดูแต่ว่าในแผ่นพับนี้เราก็จะต้องใส่กิจกรรมที่คิดว่า เป็นจุดพีคของเรานะคะเราก็ใส่เข้าไปนะคะให้จัดหน้าอะไรให้มันเรียบร้อยสวยงาม เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็คือเป็นการสอบสัมภาษณ์ภาคคอเนี่ยเราจะต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยเอาไปปรับใช้เอาไปประยุกต์ใช้นะคะให้เข้ากับของตัวเองนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันไม่มีอะไรตายตัวนะคะสามารถพลิกแพลงได้หมดเลยนะคะขอแค่เพื่อนๆเตรียมพร้อมคำว่าพร้อมอย่างเดียวเท่านั้นนะคะที่จะพาเพื่อนๆไปสู่จุดมุ่งหมายได้นะคะอีกอย่างหนึ่งย้ำนักย้ำหนาก็คือเรื่องของการมีสตินะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในห้องสอบสัมภาษณ์ขอแค่มีสติเนี่ยทุกคนก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่ยังคอยเป็นกำลังใจและก็คอยติดตามรับชมช่อง KruNan Story แบบนี้เสมอมานะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับนันนี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูนันนี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ